เล็กแห้งยำบะหมี่น้ำยำ เดี๋ยว โต๊ะสี่แล้วก็เหมือนเดิมใช่ไหม เจ็ดโมงครึ่งที่เปิดแล้ว มาจนน้ำแห้งหม้อเลยสองรุ่นแล้ว หลาย หลายปีแล้วจ้ะห้าสิบปีจะร่วมร้อยปีแล้วตรงเนี้ย โทรหาพี่เป้าที่แคบหมูมายัง ได้เลย เขาก็มาหาตาม Google ตาม YouTube กันมาทางนั้นเลยแหละ จ้าสวัสดี ฝากไว้ เนี่ยมาสามสิบใช่ปะล่ะ หกมั่งไม่หกมั่ง น้องที่มากับโต๊ะหนึ่งเปล่า ทุกการรู้ที่เจมันส่งอะไรมา
เออ